เราจะเปลี่ยนภาพที่โทนสีไม่สามัคคีกันให้กลายเป็นสีที่คุมโทนเนี่ยทำยังไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะ ภาพนี้เราใช้แค่แม่สีในการผสม ซึ่งแม่สีแต่ละอันเนี่ยก็จะมีวรรณะเย็นและร้อนเนี่ยไม่เหมือนกันนะอย่างสีน้ำเงินที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีทั้งเย็นแล้วก็ร้อนเหมือนกัน ภาพนี้จริงๆพลาดเพราะว่าใช้สีเยอะมากสมการสีมันเพี้ยนแก้ปัญหาด้วยการใช้เทคนิค Limit Color หรือว่าใช้แค่แม่สีในการผสม และแม่สีที่เราเลือกมาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโทนเย็นเพราะอยากให้ภาพดูสบายตานะ เราอยากได้ความฟุ้งกระจายของภาพนะฮะก็จะใช้น้ำเยอะนิดนึงก็เลยเลือกพู่กันที่อุ้มน้ำได้ดีอย่างของเรเนซองด้ามดำอันนี้นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะขนนุ่มอุ้มน้ำได้ดีเทียบเท่ากับพู่กันขนสัตว์แท้นะฮะจริงๆประโยชน์ของการใช้แค่แม่สีเนี่ยนอกจากมันจะคุมโทนได้ง่ายแล้วเนี่ยมันยังฝึกสมการการผสมสีของเราได้ด้วยนะซึ่งสมการการผสมสีให้ทุกคนจำไว้ 3 อย่าง 1. Analogous color mixing คือการเอาสีที่อยู่ใกล้เคียงกันมาผสมกัน จะทำให้สีที่ได้เนี่ยดูสดขึ้น 2. Complementary color mixing คือการเอาคู่สีตรงข้ามเนี่ยมาผสมกัน จะทำให้สีหม่นลง 3 คือปริมาณน้ำนะคะถ้าอยากได้เงาเข้มๆเนี่ยให้ใส่น้ำน้อยๆใส่สีเยอะๆนะ เราจะไม่ใช้สีดำในการผสมนะ ให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ตามแต่ละสถานการณ์ได้เลยนะ หรือใครมีปัญหาการผสมสียังไงลองคอมเมนต์มาคุยได้นะเผื่อมีคำตอบ